สวัสดีครับอยู่กับผมมาร์ค Channel นะครับวันนี้ครับเราจะมาสอน 10 วิธีขอตังค์จากเพื่อนนั่นเอง จะเป็นยังไงไปดูกันเลย วิธีแรก กล่อมเกลี้ยเพื่อน
นั้นตอนนี้พ่อเราอ่ะเอาเงินไปเล่นการพนันแม่เราเอาเงินไปตัดผมไปซื้อนู่นซื้อนี่ตังค์ไม่มีตู้เลย
ถึงมากจะเอาเลย
ขอบคุณมากเลยเพื่อน เฮ้ยเอาไปของเราเว้ย
วิธีที่สอง ใช้ อำนาจจากลุงตู่จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ซอยเนี่ยซอยกูพ่อเป็นครูแม่เป็นนายก ตังค์มึง เออดีมากเดี๋ยวกูมาเอาใหม่อ่ะเดี๋ยวมองตากูต่อยเลย
วิธีที่สี่ แอบอ้างพ่อแม่จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
การพ่อแม่กันได้ข่าวว่าพ่อแม่กันบอกให้เอาตังค์ให้เราไม่ใช่หรอ เออมาเลยร้อยนึง เออพ่อกูคนเอาเองกูไม่ให้มึงหรอก
เย้ยมึงได้ เดี๋ยวขวดน้ำมา
วิธีที่สี่วางยาเพื่อนจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
ดูเพื่อนเราซื้อน้ำชาเย็นมาให้อร่อยอร่อย เนี่ยว่า บดแดดก็คือตกทีนึง สวนไส้อยู่ด้วยนะแล้ว สวนหน้ามึงปีนกูด้วยนะ อยากจะถล่ม
วิธีที่ห้าประจบเพื่อน จะเป็นยังไงไปดูกันเลยทำไมผมต้องพูดคำนี้บ่อยๆงงๆ
โอ้สบาย เอาตังค์ไปเลย thank you
กูแค่นี้แหละมึงกูเอาแล้วกันกู
ซัดตู้ให้ไอ้เหี้ย
วิธีที่หกใช้แผนนักเลง จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
เออบอกแล้วมาตามมาเลยกูสัตว์เออดีมากไอ้เก่าลูก
โอ้ยเจ็บ
ที่เรา
เชี่ยกูฉีดยาอยู่พวกมึงตั้ง
อะไรอะไรอย่า
โอ้ยไอ้เหี้ยยามา
วิธีที่เจ็ด ทำตัวเป็นขอทาน จะเป็นยังไงไปดูกันเลยพูดคำนี้กัน
แล้วจะได้ใจ ขอให้กันนะครับ ถือว่าของครับ
วิธีที่8ใช้แผนเมื่อเพื่อนขอยืมตังค์ ให้เราเอาตังค์ไปแล้วก็ไม่ต้องทอน เป็นยังไงจะเป็นยังไงไปดูกันเลย
เฮ้ยไอ้การเมื่อวานมึง ตังไปซื้ออมอ่ะเอาอีกไหนวะ
เอาไปทอนมีตังค์ทอนไหม
อม มี
เอาเลย
ว่าไงว่ายหลอก
เย้ย มึงจะถ่ายช้า
วิธีที่9แอบขโมยตังค์ตอนเพื่อนหลับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
อย่าได้ตังค์เว้ย หลับวะเนี่ย เช็คดิ โอ้ไม่หลับยังหลับอยู่ ตังค์ต้น100ดีมาก
หายไปไหนวะ
อย่าเพิ่งเอาไหม
โอ้ตังกูหายไปไหนวะไอ้ส้นตีนเลยใครขโมยตังกูไป
กัน
เออช่างแม่ง ไปเถอะ
ไอ้นี่ดีกว่าที่เราขโมยตังค์ไป ชิบหายแล้วมันอยู่ดีกว่า
อย่าเอ้ยมึงนี่ไอ้ขโมยตังกูไป
หมาเมื่อกี้พูดซ้ำนะครับตดเขาพังครับ แล้ววิธีสุดท้าย ขายของ โทรศัพท์ที่พังแล้วขายของที่พังแล้วอะไรเอาง่ายๆจะ
มึงต้องซ่อม
เป็นยังไงไปดูกันเลย ความ
เฮ้ยจะซื้อโทรศัพท์ไหมโทรศัพท์ได้ของไม่โทรศัพท์ใช้อยู่ไม่ใช่หรอ
เออใช่แล้วกี่บาท
100เอง
โอ้เอาไปเลย อ๋อซัมซุงดูแบตหน่อย
ไอ้โง่เว้ยมันแตกแล้วไอ้ฟ้าแตก
ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้มึง
สภาพครับก็ต้องขอขอบคุณครับ
โอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง
ที่ชมคลิปนี้จนจบนะ พวกเราขอขอบคุณ
เราขอบคุณที่
ที่
รับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe
เติมกดไลค์กดแชร์
และกดแชร์
กดแชร์
สวัสดีครับ
ผมครับ แอบ